เนี่ยพี่พี่
หนูก็ไม่รับ
จัดไปเลย ขอบคุณค่ะพี่พี่ขอบคุณค่ะ
พี่ดูแล้วรองเท้าเป็นส้นสูงอ่ะหนูก็งงว่ามันมันไปยังไงของมัน
นี่แน่ไปจัดไปหนึ่งจัดไปหนึ่งผลงานเพลงเลยน้องหญิง
พี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าก่อนมาบอกรักให้ไปเต้นไอไออันเดิมที่ค้างไว้ก่อน
เพลงอะไรอ่ะ เต้นเพลงอะไรคะ
ทุกวันนี้หนูก็เต้นไปมั่วทุกเพลงเลยพี่พี่แหละ
จัดไปเลยพี่ๆในห้องพี่ๆในห้องนี้นี่รอดูแล้วเนี่ย พี่ๆในห้องนี้ก็คือรอดูแล้ว
ตามมาดูได้นะคะ
พี่มอนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ๆฮะ
เพลงไก่ เพลงไก่ครับ ระหว่างนี้เรามาชาร์จแบตรอแล้วกัน
รอดูอยู่
รอดูอะไร
พี่พี่รอดูพี่ในห้องนี้บอกรอดูดูอะไรพี่จะดู
รอดูหนูเต้นเพลงไก่เหรอคะ
อยากดูน้องหญิงเต้นเพลงอะไรคะ ไหนมามาใส่
บวกสิบเอ็ดเลยเหรอคะบวกสิบเอ็ดคือ
พี่เท่สวัสดีค่ะ
หนึ่งก็พอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่ฮะเข้ามาแล้วพูดคุยกับเราได้นะฝากกดติดตามน้องหญิงกันด้วยนะคะพี่พี่ฮะ
อุ้ย อุ้ย ใช้นวมไปแล้ว ใช้นวมนี่คาดหวังแล้วนะคะว่าจะยิงยูนิมาหรือเปล่า
เออ โอ้ โอ้
ติดการ์ด ขอบคุณนะคะ
โอ้
เออดีจังเลย
เดี๋ยวนี้ต้องมาแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย
เออมาแล้ว
ไหนใส่ไปแล้วไม่อ้วนเลยค่ะน้องหญิงหุ่นดีน้องหญิงหุ่นดีมาก
ขอบคุณนะคะพี่พี่ทุกคนเดี๋ยวหนูไปเต้น
โอ้
พี่แซนเต้นเพลงไก่ด้วยกันไหมคะ
ฮะ
พี่แซนเต้นเพลงไก่ด้วยกันไหมคะ
เต้นไม่เป็นอ่ะเพลงไก่อ่ะ
เอาเต้นเลย
น้องหญิงเต้นให้ดูให้น้องหญิงเต้นให้ดูพี่เต้นไม่เป็น
ไป เต้นเพลงไก่อีกแล้ว
ใช่อ่ะจัดไปฮะ
พี่บอกไก่แดน
มาจัดมา
เอาอีกรอบ
พี่พี่มามาดูน้องหญิงเต้นค่ะ
พี่แซนต้องเปิดไก่แดนให้หนูแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเต้นตาม
ชื่อเพลงอะไรนะไก่
ไม่รู้ว่ามันเอาเพลงเวียดนามก็ได้พี่เพลงเวียดนาม
มันชื่อเพลงอะไรอ่ะพี่ไม่
จำชื่อเพลงไม่ได้พี่แซนแต่ว่า search ว่าเพลงเวียดนามไหมอ่ะ
เพลงเวียดนามใช่ไหมอ่ะ เพลงเวียดนาม
ต้องหนึ่งเพลงก่อนพี่พี่หนูต้องไก่แดนให้ไก่
อันไหนอ่ะทีนี้อ่ะมีเพลงนี้
หนูว่า
อันนี้หรือเปล่า อันนี้เหรอ
มากปาปิจูโร่พี่ต้องออกไปข้างนอกแล้วมันปาปิจูโร่ไม่ได้แล้วค่ะ
ปาปิจูโร่เหรอเอาไหนพี่พี่เอาไหน
ไม่ได้แล้ว
มางั้นก็ปาปิจูโร่เราไป แคนดี้เอา
พี่แเต้นเป็นเพื่อนหนูหน่อย
ขอบคุณค่ะ พี่แบงค์ขอบคุณค่ะ
หนูรอพี่แอนเต้นเป็นเพื่อนหนูหน่อย
ไก่อยู่บนหัวนี่เหรอ อันนี้เหรอ
อ้าวทำไมเปลี่ยนเป็นเต้นไก่อีกเหรอไก่ไก่ไก่ก็ได้ค่ะ
อ่ะ ไหนไหนไหนซันนี่อยากเห็น
มันคือ
ได้ยินไหม อ่ะ เดี๋ยวเปิดใหม่นะ
มันจะเป็นไก่ที่แบบว่า พี่ดอนไปหาเพลงไก่ให้พี่แจนเร็ว
เพลงไหนอ่ะ ไม่เคยไม่เคยได้ยินอ่ะ
ที่มันจะเป็นแค่ไก่ตัวเดียวเลยค่ะพี่แจน
อันไหนอ่ะ เพลงแดนไก่เต้นเหรอ
ไก่แดนใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่อามี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พี่ค่ะ
หนูไปเล่นไอสเก็ตมาแล้ว
แต่ในใจอยากดูน้องหญิงเต้นปาปิจูโร่อะ สงสัยต้องได้เต้นปาปิจูโร่แล้วแหละ เพลงไก่มันไม่มีแล้วน้องหญิงปาปิจูโร่จบปะ ปาปิจูโร่ค่ะ
หมดเอวอยู่แล้ว
โอเคไปแล้วนะพี่พี่ๆฮะปาปิจูโร่ครับ
พี่แซนลุกขึ้นมาเต้นเป็นเพื่อนหนูหน่อย
ไปฮะ มา ไปไปไป
Pap, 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 papi, pap, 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 papi, pap, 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 pap.
ไปเป็นเพื่อนน้องหญิงป่ะฮะ
Te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico el sabroso, que a ti te va a encantar el, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te
โอ้ยมันทำอะไรกันเนี่ย
sabroso el, a ti te va a encantar.
ไปเอ๊ะเอ๊ะ
Suavemente, suavemente, yo,
เออได้ไงคะหมูไม่ได้อยู่
tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez.
นิ่งๆพี่พี่ซัน นี่รู้นะ
Suavemente, yo, mueve el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el
รู้นะพี่พี่คิดอะไรอยู่
เต้นไม่เป็นหนูไม่ได้เต้นมาหลายวันแล้ว
dembow. Otra vez.
จัดไปฮะน้องหญิง พี่พี่ในห้อง พี่พี่ในห้องนี่ก็คือรอดู
Te traigo el
เออ
Lorna, a ti te encanta el, qué rico el
เออ
พี่แซนทำไมมันตลกอ่ะหนูว่ามันตลกอ่ะ
ไม่ไม่ตลก
te traigo el Lorna, a ti te encanta el,
เอ อ อื มอื ม ต้องดังกว่านี้
qué rico el sabroso el, a ti te va a encantar.
น้องหญิง
Suavemente yo muevo el cuerpo,
น้อง
tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Suavemente yo muevo el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, arriba, arriba otra vez. Todo con las manos al cielo, los pies en el suelo, mujeres vírgenes que se quiten los pelos, como dice el barbero, pelo, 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 amores que
หุ่นน้องหญิง สวยมากหุ่นดีมาก อะ
ผมเหรอคะ
arriba todo con las manos al cielo, los pies en el suelo, mujeres
พี่ลองพูดว่าไง
น้องแซน ลุกเต้นเป็นเพื่อนน้องเขินไม่เอา
vírgenes que se quiten los pelo, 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 amores que arriba de nuevo el, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te encanta el, qué rico
แซนดี้นั่งเต้นเป็นเพื่อนน้อง หญิง
Sabroso, y a ti te va a encantar el te gusta el te traigo el
อันนี้ชุดยังไม่แซ่บครับอ๋อหมายถึงน้องหญิงใช่ไหมพี่ดอนมาโฆษณาแล้วนี่น้องหญิง
มาให้มันบินได้มากกว่านี้อีกเหรอคะ คือมันก็ได้แหละ
ชุดยังไม่แซ่บว่างานเย้ขอบคุณค่ะน้องหญิงน่ารักมาก
เออ
<laughs> งั้นต้องวันหลังแล้วแหละต้องแบบชุดแซ่บๆกว่านี้
โอ้โห
ใช่ไหม
มากกว่านี้อีก
พี่ๆในห้องก็คือรอดู ใช่ใช่จริงเหรอแต่นี่ไม่เคยเข้าไปเดี๋ยวต้อง
ใครบอก
ไปบ่อยๆพี่ดอนพี่ดอนบอกว่าใช่ใช่ปกติชุดจะแซ่บกว่านี้
ใครบอก
พี่ดอนบอกงั้น
มาค่ะ
นี่ก็โฆษณานะเนี่ยพี่ดอนโฆษณามาเก่งมากเลยอะถ้าชุดแซ่บ ไม่หัวใจวายเลยเหรอ <laughs> น่าน่าสิแต่นี่ว่าน่าจะหัวใจวายเกิน
แล้ว ส่งนวมมันต้องของขวัญใหญ่แล้วนะคะคุณพี่มันถึงจะติดนวมแต่ได้ดวงนะเนี่ย
เออ ถึงกับความดันขึ้นเลยค่ะ ความดันขึ้นเลยใช่ไหม
มีเพลงนี้หนูก็เต้นได้
อ่ะจัดไปครับไป ไป
เต้นไม่ได้หรอก
คนที่ชอบดู
แต่ว่าเราต้องไปหา
ชอบดูอยู่แล้ว
คนสอนเต้น
อ่ะไปฮะ แอบรู้แป๊บเดียวยอดทำงานครับได้ครับ เออโอ้
ไม่เป็นเหรอ ไม่ได้แล้วพี่แซนจริงๆหนูไม่ได้เต้นนานแล้วหนูก็เต้นอะไรไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย
ทำไม
น่าจะ
พี่ดูทุกวัน FC น้องเออใช่ไหมล่ะเรื่องโรงพยาบาลไปนอนนอนเลยครับ
ใคร ใครคะ
น้องหญิงน้องหญิงจะไปตอนไหนนะ
เนี่ยเนี่ยหนูต้องเดี๋ยว
โอเคได้ได้ครับวันนี้ขอบคุณน้องหญิงมากๆเลยนะคะ ที่ พี เค ด้วยกันขอบคุณพี่พี่ห้องน้องหญิงด้วยค่ะไว้วันหลัง พี เค กันใหม่นะ เออเพลงไก่น้องจะไปแล้วเนี่ยมาเพลงกงเพลงไก่อะไรเนี่ยฮะ
ไก่แดนเดี๋ยวตามมาดูตอนเย็นคืนนี้เดี๋ยวหนูเต้นไก่แดนพี่
เออ โอเคน้องหญิง
สามสามทุ่มมาดูไก่แดนค่ะ
บ๊ายบายไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่แซนเจอกัน ได้ค่ะ โต แต่ง